For making me stay.
มีหมู่คนเดียวเฮ็ดบุญนำมันนะ
Oh.
Only one person.
Look at this ห่อ ข้าวต้ม
Oh, thank you so much.
No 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 she video.
โอเควิดีโอวิดีโอนี้หมูห่อข้าวต้มน้ำ
ห่อข้าวต้มอืม
โอ้มาถ่ายตอนมาฮอดบางอย่างนี่ห้านาทีหนึง
อ๋อมัน
เอาเราก็ห่อโอ้ย
โอ้ยอย่าว่ากันใช่แม่ห่อข้าวต้มมัด
จะมาบาปกันไหลายเฮ้ย
เออ ดีกันบ่มาตัว
จังหามาฮอดห้านาทีถ่ายมาเขานั่งนี่ตั้งตั้งแต่เช้า
พอดีกันหมู่ดอนกันหมู่เอามาจะหาสามโมงแล้วสี่
I know I know
อันนี้
มานั่งต้องมาเถิง
โมงแล้ว
ห่อ
แล้วคนมาห้านาทีถ่ายเข้ากล้อง
อันนี้ first time เด้อห่อข้าวต้มนี่นะ
อันนี้สอนผู้นี้
โอ้
first time
first time ครั้งแรกเลยนี่นะเฮ็ดนะ
เออถ้าบ่แม่น
I was saying it to her เอาหอเขาต้องมาไปกันยังได้บวชเขาเนาะ
ถ้าไม่แม่นแอนติดอนก็แอนติพรให้เฮ็ดสู้สู้นี่ก็โอ้แล่นหนีแล้วโอ้ยากแต่แท้
เออบ่มีแม่บ่มีพ่อแล้วก็ต้องฮัดเฮ
ต้องหา
อันนี้
็ด
เฮ็ดเอง
จอบจอบแต่สิแล่นหนีไว้เฮีย
จอบแต่สิเล่น
ไปซื้อไปซื้อเขาวกินบ่คุ้มดอก
โอ้ตายเลย โอ้ยากเด้อยากเด้
เอ อ so cute
อพี่น้อยพี่น้องเอ้ยห่อข้าวต้มนี่บ่แม่นง่ายๆ
เมียพุ่นบ่ให้กิน
เมื่อนั้นน่ะไปบ้านแอนที่มาเชียวมันไผ่ว่ามิ่งมิ่งๆเลย
เอาไปเอดิ You hear her?